เวลา8 โมง <laughs> วันอังคารค่ะแม่รินก็เข้ามาเก็บลูกพรุนในสวนอีกแล้ว เมื่อกี้เขย่าไป เขย่ากิ่งนะมันก็เลยร่วงลงมาอยู่ ประมาณ 5-6 ลูกค่ะ แล้วก็ของเก่าที่มันร่วงตั้งแต่เมื่อคืนนะก็ยังมี อุ้ยนี่ ลูกสวยๆนะ เก็บไปเมื่อวันก่อนเนี่ยทำแยมผลไม้ ทำแยมไว้กินแล้วค่ะหมดแล้วเนาะ มันร่วงจะหมดแล้วค่ะ จะหมดต้นแล้วแหละ ก็เลยเนี่ยจะหมดแล้วก็มาเก็บให้มันหมด เมื่อคืนนี้ก็นั่งกิน คนเดียว ประมาณนี้ค่ะหมดเลย เนี่ยมันยังมีอยู่นะ แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่น่าจะมีแล้วเพราะเมื่อกี้เขย่ามันก็ร่วงลงมาหมดแล้วค่ะ มันสุกงอมมากเลยนะโอ้ยข้างในนู้นนะเอาไม่ได้ที่มันร่วงเมื่อกี้ค่ะ ตรงที่เขย่านะนู่นข้างใน เอ้ยตำแยอุ้ยร่วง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 ใส่หัวเขย่าลงมาเมื่อกี้เองสดๆอยู่ สวยอยู่นะ โอ้ยวันนี้อากาศมันดีเฮลิคอปเตอร์ก็ออกทำงาน เสียงดังมากเลย เขาขนไม้ลงมาจากภูเขานะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปรดน้ำผัก เก็บก่อนเพราะว่ามันเหลือหมดมันจะหมดแล้วไปรดน้ำผักค่ะ อากาศมันร้อนมากเลยเมื่อวานนี้ก็ร้อนร้อนตับแตกเลยนะ30 กว่าองศาอุ้ยไปเดินออกกำลังกายในป่าท้ายหมู่บ้านก็เหมือนจะเป็นลมเลยนะนี่พอแล้วค่ะวันนี้ได้แค่นี้ มีแค่นี้จริงๆ แล้วก็จะไปรดน้ำผัก มาดูสวนผักหน่อยค่ะ โอ้ย อันนี้สามีปลูกสลัดมันเพิ่งเกิดเนี่ยเล็กๆแล้วอากาศมันก็จะหนาวแล้วนะ มันจะโตหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ส่วนมะเขือเทศของแม่ลินวันนี้ ปีนี้ก็มาหยอมมาแหยม <laughs> ติดลูกอยู่นะ แต่ว่ามันยังไม่สุกเท่าไหร่นะ นี่ค่ะ ส่วนสวนนี้ก็เหมือนจะปล่อยให้มันร้างเลย ก็ไม่ล้างนะคะ แต่ว่าเขาไม่มาถอนหญ้าเลยดูสิ อันนี้ก็เป็นฟักทองนะคะ ฟักทองหว่านเมล็ดไป แล้วก็ช่วงไม่สบายนะไม่ได้มาทำให้มันไต่ขึ้นค้างที่ทำไว้ มันก็เลยกองอยู่ตรงพื้นนี่ค่ะ เกิดอยู่ตามนี้นะ แล้วก็มันไม่รู้เป็นอะไรมันมีแต่ดอกตัวผู้ ไม่มีตัวเมียเลยไม่ติดลูกเลยค่ะ ดอกผู้เต็มเลย ข้างในเนี่ยมีแต่ดอกตัวผู้เต็มเลยนะ ขึ้นมาใหม่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ติดลูกสักลูกเลยนะ เหลืองๆนี่เป็นตัวผู้หมดเลยค่ะ นี่ก็ดอกตัวผู้ โอ้ย คงไม่ได้กิน เดี๋ยวจะมา ไปใส่ถุงมือก่อนเดี๋ยวค่อยจะมาเก็บยอดตัวผู้นี่ค่ะ ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะ ดีกว่าปล่อยให้มันเหี่ยวมันแห้งเฉยๆเนาะ นี่ค่ะดอกตุมๆเนี่ยนะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกิน ทุกคนดูนะคะ มีแต่ตัวผู้ทั้งนั้นเลยดูสิเนี่ย เกสรตัวผู้ อ๋อ ติดอยู่ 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 เพิ่งเจอ ลูกแรก โอ้ย ติดลูกแรก นี่ ตื่นเต้น <laughs> นี่ ว้าว ติดอยู่ค่ะ นึกว่าไม่ติด ติดลูกอยู่ดูสิ โอ้ ติด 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 แปลว่า ไอ้ช่วงใหม่ๆนี่เขาไม่ติด เพราะว่ามันยังไม่พร้อมอะเนาะ นี่ค่ะ ดอกไอ้นี่ดอกผู้เต็มเลยนะ เดี๋ยวแม่ลินจะมาเด็ดไป ติดลูกเดียวเองเหรอ โอ้ย ปลูกตั้งเป็นเยอะมาก ติดลูกเดียวเอง เหลืองๆนี่นะคะ สวยงามเนาะ มันใหญ่มาก มันแบบว่า เกิดมาเยอะมากเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นผักกาดขมนะคะ ก็สวยงามเนาะ แล้วซุกิน่า เดี๋ยวไปดูซุกิน่าค่ะ โอ้ย ทั้งเสียงหมา ทั้งเสียงเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้แบบ รบกวนมากเลยนะ ซุกิน่าก็กำลังติดลูกเยอะค่ะ เก็บกินไปแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ขึ้นมาอีกอยู่นะ นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวแม่ลินก็จะเก็บไปนะ เนี่ย เกสรตัวผู้เนี่ยค่ะ ดอกตัวผู้นี่ก็เดี๋ยวเก็บไป ต้นนี้ก็ยังเหลือลูกอยู่สองลูกนะคะ นี่ข้างในสองลูก หมาก็เห่า เห่าดีเหลือเกิน มันเห็นคนเนาะ อุ้ย ลูกพรุนร่วงอีกแล้ว ตรงนี้ก็มี ต้นนี้ก็ติดลูกโตแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะมาเก็บค่ะดู สวยงามเนาะ ติดลูกเล็กๆก็ขึ้นมาเยอะแยะเลยเนี่ย ข้างใน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บเอาลูก อันนี้นี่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  อันนี้ก็คือตัวเมียนะคะทุกคนดูเกสรตัวเมียเขา นี่นะ นี่ติดลูกแล้ว โอ้ย โชคดีเห็นแมลงผึ้งกำลังไอ้นี่ผสมเกสรพอดีเลยเนี่ย นี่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  มาแล้ว ผึ้งผสมเกสรค่ะทุกคน หรือกำลังกิน อ๋อ กำลังกินนี่เอง กำลังกิน กำลังกิน ตอนนี้มีอยู่ลูกเดียวที่พอจะเก็บได้นะคะ ส่วนลูกนี้น่าจะรออยู่อีก 2-3 วัน 4-5 วันนั่นแหละเนี่ย ก็โตแล้วแหละเนาะ โอ้ย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน ตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่ารำคาญเสียงเฮลิคอปเตอร์มากเลย ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รดน้ำผัก โอ้ ดอกไม้ก็สวยๆ นะ